โอ้ปากกาสี one two three four five สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราแต่งชุดสีแดงมาเลยเพราะว่าเรายังเป็นแซนตี้อยู่พูดถึงคริสต์มาสแล้วเนี่ยตูรู้สึกว่าสิ่งสำคัญในเทศกาลนี้คือการให้เว้ยตูก็เลยมาอยู่ที่โรงเรียนสามัคคีสงเคราะห์ค่ะ
I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah.
ซึ่งวันนี้เราจะมาแจกขนมให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้เขามีกิจกรรมที่แบบว่าน้องๆจัดแสดงโชว์ต่างๆ หลายคลิปที่ผ่านมาตูนทำกับเพื่อนตลอดเลย ตูนเลยกิ้งก้างไปหาคนคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทนี่แหละ ไม่รู้มาถึงยัง มือเข้ามาสิ เข้ามาเร็วๆเข้ามา
มาแล้ว
ติดทำไมเอ่ย
อ้าวคริสต์มาสไงไม่เคยหรอ
อันนี้มันวาเลนไทน์มึงติดสติ๊กเกอร์หัวใจมึงคือวาเลนไทน์แล้ว
ก็รวมรวมไปเลย
เอารวมไปเลยทีเดียว
คริสต์มาสปีใหม่วันเด็กวันครูวาเลนไทน์วันเกิดมีนา
โอเควันเกิดก็ด้วยอยู่ในวันนี้วันเดียวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แต่รวม The winner of the Face Thailand Season four All Star ค่ะ
โดมิโน
The winner
โดมิโน
of the Face Thailand Season four All Star
คือด้วยพอเราใส่แมสอ่ะคุณผู้ชมมันจะฟังไม่รู้เรื่องเราไม่มีซับไตเติลนะแต่จะมีคนนั่งอยู่ข้างๆเอง
ใช่ โอ้ สบายให้เป็นได้นะวันนี้อ่ะลองพูดไป
ก็วันนี้นะคะน้องจีน่ามาอยู่กับตูนนะคะซึ่งเราจะมาให้ขนมเด็กๆกันจีน่าไม่รู้ถามก่อนว่าเคยอันนี้ทำอย่างนี้จริงๆเหรอเคยให้ขนมน้องๆไหม
เคยแต่แบบว่าเป็น feel แบบว่าให้พวกอุปกรณ์การเรียนในแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ผู้จัดการก็จะไปหาแหล่งมาอะไรเงี้ยแต่ละปีเราก็จะให้แบบว่าสามที่อะไรอย่างงี้สมมติว่าอยู่ๆแบบมีคนมาบอกว่าเฮ้ยในที่เชียงรายเป็นอย่างนี้นะเราก็จะแบบโอเครวบรวมของเราก้อนหนึ่งแล้วก็จะถามทุกคนว่าทำไหมถ้าทำก็เราก็ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วส่งไปให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีวันนี้เห็นมันว่างก็เลยเออชวนมาทำอะไรเล่นๆสนุกสนุกน่ารักน่ารัก
ใครว่างเวลาฉันมีค่ะเร็วๆไป
อะยังอีก ก่อนที่เราจะไปมึงเล่นอันนี้ก่อนสอนกูเล่นหน่อยเล่นไง
อ่ะโอ๊ยง่ายมาก
อะยังไง
ใช่ป่าวะใช่ปะ
แค่นี้เหรอ
ใช่
แล้วมันจะนับแต้มยังไงอะ
มึงกูลืมว่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูน้องๆทำกิจกรรมข้างในก่อนดีกว่าตอนนี้เขามีการเต้น
ใช
ซึ่ง่เต้นแบบแรงโฮโอโฮโอโฮโอ no no no
อย่าคาดหวังเพราะตอนเด็กๆมึงเต้นยังไงเฮ้ยเขินอ่ะหนึ่งเฮ้ยนับผิดจังหวะอ่ะเฮ้ยพ่ออยู่นู่นเฮ้ยแม่มาเฮ้ยร้องไห้กลับบ้านเป็นอย่างงี้
มันเป็นอย่างนี้จริงๆตอน
สมมติมีชายหญิงตอนนั้นไปฝั่งไหน
เออ เป็นผู้ชายแต่ว่าแม่ทาปากแดงให้
เลิศ
สงสัยแม่ปลูกฝังตั้งแต่เด็กว่าต้องเป็นกระเทยไปเข้าไปข้างในกันค่ะคุณผู้ชม
เลิศ ไฮ
ทำอะไรกันนะ ทำหัวใจให้ใครครับ โอ้ย
เฮ้ยแต่ว่าวันที่พี่มีหัวใจมาให้นะ
เออเออแปะแปะหัวใจให้น้องปออะไรคะยุคปออะไรกันคะ
อะไรนะอะไรนะ เป็นหนุ่มแล้วว่ะ
ไหนไหนขอขอติดขอติดแก้มหน่อยขอติดแก้มหน่อยโอ้ยหล่ออ่ะ
อะไรนะ อาอาหัวใจเอาไปเอาไป
เอาเอาเอาติดแก้มติดเลย
อ่ะเฮ้ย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 
โอ้ย มึงเขาติดกูคืนอ่ะอันนี้มีชื่อแก๊งว่ะชื่อแก๊ง
อ่ะเน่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 
เอ้ยชื่อแก๊งข้าวเหนียวหมูปิ้ง
งั้นเราต้องมีชื่อแล้ว
เราเราชื่อแก๊งอะไร อ๋อปลาดุก
ปอปลาดุกโอเคน้องตั้งชื่อให้แล้วปอปลาดุก
ในแก๊งนี้ใครฮอตสุดยังเอาอ่ะ
เฮ้ยแต่ฉันชอบแบบนี้อ่ะ
แต่น้องตีน่าร
เอัอ
ก โตขึ้นเดี๋ยวเจอกันมันเอาเรื่องนะเด็กพวกเนี้ย
มันเอาเรื่องนะไอ้เด็กพวกเนี้ย
เออ ไม่ถามหน่อยว่าเที่ยวคิดว่าที่ไหนสนุกที่สุด
เอาจริงๆนะทุกเทศกาลไม่ค่อยได้เที่ยวจะเที่ยวแค่ครั้งเดียวคือปีใหม่เอ้า
เออ แล้วปีนี้มี plan ไหม
ปีนี้มีแผนมันก็อยู่มึงนี่ไง
โอเค
แล้วมึงอะปกติไปไหน
กูชอบไปถ่ายรูปต้นคริสต์มาสแล้วก็จับของขวัญกับเพื่อนอะไรเงี้ยอืมส่วนมากคริสต์มาสกูอยู่กับเพื่อนเพราะอะไรวะไม่เคยมีปีไหนเลยที่มีแฟน
เออ เออ เข้าใจได
มันเศร้าเนาะเหมือนเป็นดวงของกูอะที่พอถึงสิ้นปีปุ๊บกูมีแฟนมาทั้งปีเลยนะสิ้นปีปุ๊บกูจะโสด
้ แล้วทำไมคลิปนี้เราดูสวยกันจังวะ
เราสวยอยู่แล้วเพราะคลิปนี้คือการให้
ให้เธอได้กับเขา
เธอได้กับเขา ถามหน่อยตอนเด็กมึงเชื่อป่ะว่าซานตาคลอสมีจริง
ไม่เชื่อเป็นคนอยู่บนโลกแห่งความจริงคือแบบโตมากับพ่อไงแล้วก็จะแบบว่าไม่ใช่เป็นเด็กผู้หญิงอะเล่นปืนอัดลมกับพี่ชายจากการเสือภูเขา
อ่าเออ
คือเป็น feel แบบผู้ชายจ๋า
ได้ของขวัญยังปีนี้ได้ของขวัญคริสต์มาสยังพี่เป็นซานต้ามาแจกอยากได้อะไร
อยากได้ ได้
อยากได้สกูตเตอร์ไฟฟ้าอยากได้อะไร
สกูตเตอร์
อ้าวอยากได้เหมือนกันนี่
ของเพื่อนกัน
อ๋อ
เอยอันนี้อันนี้ประมาณว่าแบบใครเพื่อนมึง
อยากได้อะไร ตอนเด็กๆมึงฝันว่ามึงอยากได้อะไร
ตอนเด็กๆเลยนะแม่ชอบซื้อแบบว่าพวกอุปกรณ์การเรียนสีชมพูมาให้เป็นพวกเทศกาลอะไรเงี้ยแล้วกูเป็น feel ไหนวะเอาไปแลกกับเพื่อนผู้ชาย
เอาเหรอ
เพื่อที่จะได้พวกปืนพวกของใช้ที่มันเป็นผู้ชายมาอะไรเงี้ยเพราะที่บ้านไม่ซื้อให้ซื้อเสื้อสายเดี่ยวมากูร้องแหกปากแทบตายแต่ถ้าสมมติพี่ชายยกมรดกตกทอดมาให้เป็นกางเกงวอร์มตัวใหญ่ๆเป็นเสื้อเนี่ยอุ้ยอยากจะออกไปข้างนอกเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเสื้อบอล เรียกได้ว่ามึงเกือบเป็นทอมมะ
ใช่เพราะแม่คิดว่าจะเป็นทอมแล้วจริง
จริงเหรอไม่น่าโตมันสะสวยขนาดนี้ได้นะ
เมื่อเช้าแม่พูดว่าอะไรป่ะไม่น่าเชื่อว่าลูกจะออกมาสวย
เห็นไหมล่ะไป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 
ไป
อย่างเท่อะ
ถ้าถ้าตอนเด็กๆไอ้แบบเนี้ยเดินมานะกูจะเดินเข้าไปแล้วแบบ
เออ ยังไง งงเหรอฮะพี่ขอติดสติกเกอร์หน่อยห้ามวะ
<laughs> น้องกลัวน้องกลัว ชื่ออะไรคะ
น่ารักมาก
ชื่อปอยโอ้ยเป็นทอมชัวร์เป็นทอมชัวร์แบบเนี้ย
ปอย ตอนเด็กๆมึงเป็นลักษณะนี้ปะ
แบบนี้เลย
หรอ
ไม่ได้เดินขนาดนี้หรอกแต่ก็เป็นเพียงแบบว่า เดินคนแรกของกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยคลิปคูลแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเดินผ่านอะไรยิ้มไม่ได้นะ
เออ เออคีบคู่คีบคู่ เพราะ
ชอบเอาหัวไปถ่ายแบบเนี้ย
มึงเคยจัดบอร์ดนะ
เคย
มึงรู้สึกมันยากวะ
ยากมากแล้วก็แบบว่าการที่ติดอะไรแบบเนี้ยต้องแบบตรงไหมวะเฮ้ยอันนี้มันควรอยู่ตรงนี้วะเฮ้ยกูทำดียังวะเฮ้ยซิสเตอร์เดินผ่านแกะใหม่แกะใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอโตมามึงหลับตาห้านาที
เออมันแปะแค่นี้เองอะ
เออแค่นี้น้องฟังพี่นะโตมาน้องจะเห็นว่าสิ่งพวกเนี้ยง่ายมาก
ง่ายๆยากอะ เออง่ายนิดเดียวอุ้ยมึงเคยเห็นนี้ปะ
มึงเคยจัดกูเคยจัดกูเรียนโรงเรียนคริส
มันคืออะไรอะเล่าให้ฟังหน่อยมันคืออะไร
พระเยซูอะไรพระเยซูอะไร
เกิด
พระเยซูมาเกิด อันนี้ก็คือสถานที่เกิดของเขาเหรอ
อะไรนะ ใช่จำลองจำลองเป็นแบบว่ามาเกิด
จำลอง มึงเล่าให้ฟังหน่อยประวัติการเกิดของเขายังไง
มึงเราจบกันมากี่ปีแล้ว
อ๋อโอเค <laughs> จบกันกี่ปีมันก็ลืมมาเนาะแม่มึงบอกมึงรู้แต่มึงไม่จำหัวสมองมันเอาไปจะจำอย่างอื่น
สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนนะคะตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก นะคะพี่ชื่อกะทินะคะก็มาจากเพจที่หวีไปที่หวีมานะคะแล้วก็พาพี่ๆจากเพจมาก็พี่จีน่ามาให้ความสุขกับน้องพี่จะมีเอ่อขนมหวานไว้ที่ด้านหลังนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเจอกันบนเวทีตอนช่วงบ่ายที่ช่วงน้องๆจับฉลากนะโอเคไหมคะ โอเคนะคะไว้เจอกันนะลูกรับทาน
พี่จีน่าอ่าสวยไหมคะ อ่าสวยปรบมือค่ะ โอเคค่ะ จีน่าค่ะพี่จีน่า ขอเสียงให้พี่จีน่าหน่อยค่ะ พี่จีน่าก็มานะคะทีมงานเพจพี่หวีนะคะวันนี้
โอเค
มือเยอะมาก
ก็อยากให้น้องเขากินจุ่ๆบ้าง
เอ๊ะ มือกูไม่ได้ใส่น้ำหวาน ไหนกินยังกินข้าวกินขนมจะได้โตไวนี่พี่เป็นแม่ค้าเก่าพี่คล่องแคล่วไหมเอ
ใช่ปะ
อเด็กมันชอบกินหวานเว้ย
อีกนิดนึงปะ
ต่อแถวใส่แมสล้างมือแปรงฟันสระผมอาบน้ำมาด้วยแต่เอาอะไรครับโอ้โหมันใหญ่เนี่ยเอาทุกอย่างเลยเนาะกินแขนพี่ไหม <laughs> เหมือนไข่ยำอีดอกเดี๋ยวนะ ใส่อันนี้เหรอกูนึกว่าเอาน้ำแข็งมาให้
กินจริงจังเหรอ
อืมกูกินจริงจังเลยสดชื่น
ไม่ไหวใช่ปะแต่ว่ามัน happy เนาะมันเป็นเหนื่อยแบบ
อืมมัน
happy อ่ะอธิบายไม่ถูกอ่ะเออจะบอกว่าในทุกๆปีอ่ะเราจะนั่งเขียนเราจะเขียนไว้ว่าปีนี้เราทำอะไรที่ตามคาดไว้บ้างและปีนี้ทำหมดทุกอย่างที่เขียนไว้จะออกกำลังกายให้ได้แบบนี้จะกินแบบนี้จะจะดูแลที่บ้านแบบนี้จะทำงานได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้แบบนี้แล้วทุกอย่างมันเกินคาดหมดเลย
มันเห็นรอยยิ้มน้องๆอ่ะ อืม ปีหน้ากูคงแบบอยากให้เข้มแข็งกว่านี้กูรู้สึกว่าปีนี้กูอ่อนแอในทุกอย่าง
ก่อนทีนึง
อืม
มากๆใช่มึงอ่อนแอมากๆแต่
ปีหน้าคงอยากให้ตัวเองเข้มแข็งมากขึ้นกว่านี้ strong กว่านี้
แต่กูจะบอกว่าความอ่อนแอนั้นอะพอตื่นเช้ามามันจะมีอะไรใหม่ๆเสมอก็ขอให้ทุกคนนะคะใช้ชีวิตอย่างมีสติละกันไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าการช้อปปิ้ง <laughs> อันนี้บอกตัวเองเรื่องต่างๆสติทุกๆก้าวต้องต้องมีสติมีสติเราเชื่อว่าชีวิตจะไปในทางที่ดี
ได้เลย อืม อืมก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสุดท้ายที่เกี่ยวกับคริสต์มาสมึงเป็นคนสุดท้ายที่ปิดโปรเจกต์นี้ให้กูเออขอบคุณมากๆขอกอดทีหนึ่ง เดี๋ยวปีหน้าอะไรยังไงค่อยว่ากันใหม่
ได้
ปีนี้ขอให้ทุกคนรับพลังอะไรดีๆเข้ามาให้ตัวเยอะๆนะคะ
ใช่
Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะคะทุกคน
มามาจะบอกว่านี่ไม่ได้กินของหวานมาประมาณสี่เดือนแล้ว
ก็ต้องกดไลค์กดแชร์ไหม
ก็ต้องกดไลค์กดแชร์แล้วเพราะจีน่ากินของหวานค่ะ
<laughs> แล้วพอกินก็หยุดไม่ได้
เดี๋ยวจะเป็นเป็นปีใหม่แล้ว
หนึ่งสองสาม